楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก ดีนะ
โอ้
เออปกติคุณหนิงชอบผู้หญิงเออผู้ชายสไตล์ไหนครับ
คนนี้ยิ่งเท่ นิ่งเหรอคะ
ครับผม
นี่เลยค่ะ เพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนะคะ เปิดให้ดู นี่
โอ้โห
ผมว่าเท่นะ
นี่ค่ะ เท่ไหมเท่เนาะ
ตรงไหนเนี่ย
โดยเฉพาะทรงผมเนี่ย
อื้อหือ
เท่มากเลยครับ
คือแบบหัวพี่เขาฟูๆอ่ะเท่อะ
ตรงตรงไหน หล่อตรงไหนหล่อตรงไหนเนี่ย
เสื้อที่เขาใส่
แล้วตาเขากลมๆด้วยค่ะ
สไตล์ก็ดีนะครับสไตล์
ใช่ มีสไตล์โยโย่ซับแมนชอบค่ะชอบ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่น วัยรุ่นสมัยนี้ไหนผมขอดูหน้าอีกทีนี้โอ้วัยรุ่นสมัยนี้แต่งตัวกัน
เฮ้ยพี่
น่าจะ
โอ้อย่างนี้หล่อเหรออย่างนี้
เท่ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
หล่อ
เฮ้ยแบบโดนใจมากเห็นแล้วจี๊ดจี๊ด
ถามจริง
โอ้โหเดินเข้าไปใกล้ๆละลายค่ะพี่
แม่เจ้า แม่เจ้า
โอ้ยชอบ
โอ้โหนี่คุณ เนี่ยนะหล่อของคุณน่ะ โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยนะหล่อ
น่ารักออกดูดิ
เนาะน่ารัก
แบบดูดีอ่ะเท่หัวฟูดูดิ
เขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจ
อบอุ่นดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
มิสเตอร์มังกร เท่มาก
ชอบชอบ
เออพี่น้องครับ
โอ้สวัสดีครับ
หล่อ ซึ้ง
สไตล์มาใช่ไหมครับเนี่ย
อึ้งอึ้งเห็นความหล่ออึ้ง
ค่ะคุณปกตินี่ก็อึ้ง
นี่ก๊อปปี้มาเลยนะดูดิ
ตรงไหนตรงไหนนี่
ทรงผมก็เหมือนเสื้อก็เหมือน
ดูตรงไหน
เนี่ยดูดูเหมือนเปี้ยเลยดูดิ
ดูโอ้โหนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขอโทษ
เลียนแบบมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ตรงไหนเลียนแบบตรงไหนนี่หล่อแบบเฉพาะตัวเลยยืนคู่กันนี่คนละคนละ
พูดไม่ออก
feel เลยทีเดียว
พูดไม่ออก
เหมือนเปี้ยเลยนะ เลียนแบบนะครับ เลียนแบบ
ตรงไหนตรงไหน
เลียนแบบแบบนี้นะครับมาเนซึรุนะครับภาษาญี่ปุ่นมาเนซึรุนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับมาเนซึรุนะมาเนซึรุนะนะครับ เลียนแบบใช่ไหมมาเนโอしていますかมาเนโอしていますかเลียนแบบมาเนโอするมาเนโอするอย่าเลียนแบบมาเนโอするなมาเนโอするなเลียนแบบใช่ไหมมาเนโอしていますかมาเนโอしていますか楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส